ทริปนี้มีความหวานริชชี่ควงก็อตขึ้นเหนือกลับบ้านที่เชียงใหม่ เป็นแฟนกันมากว่า 4 ปีแล้วสำหรับคู่ของริชชี่อรเณศกับก็อตอิทธิพัทธ์ล่าสุดดูเหมือนว่าทั้งคู่จะมีเวลาว่างตรงกัน และจัดการแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนกันที่จังหวัดเชียงใหม่ บ้านเกิดริชชี่นั่นเอง ซึ่งริชชี่ได้ปล่อยภาพสวีทที่นั่งข้างๆก็อตแล้วเซลฟี่คู่กัน พร้อมแคปชั่นว่า coming home ส่วนก็อตก็แชร์ภาพคู่กับแฟนสาว ลงใน IG Story เช่นเดียวกัน พร้อมกับถ่ายรูปหล่อๆ เดินเที่ยวอยู่ในเมืองเชียงใหม่ และปิดท้ายด้วยการถ่ายรูปคู่ริชชี่แปะแคปชั่นว่า Tourist Day เรียกว่าทริปนี้มีแต่ความหวานน่าอิจฉาจริงๆ ค่ะ